วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรม Mini English Program เอ็ม อี พี แก่นักเรียนโรงเรียนประตูชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อปลูกฝังและส่งเสริมการรักการทำความดีให้แก่นักเรียน เพื่อนำพานักเรียนให้เป็นเด็กเก่งและดี มีภูมิคุ้มกันทางใจ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้ ทางผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู ผู้บริหาร รวมถึงนักเรียนทุกคน ได้ฝึกสวดมนต์ นั่งสมาธิ และฟังธรรมในหัวข้อ กุศลกรรมบท สิบ อกุศลกรรมบท สิบ โดยพระอาจารย์ภานุมาศ ปัจโชโต พระอาจารย์ประจำศูนย์ปฏิบัติธรรม และอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ภายหลังจากการรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์แล้ว นักเรียนยังได้นำความรู้ที่ได้รับมาทำกิจกรรม ต้นไม้แห่งความดี เป็นการบูรณาการองค์ความรู้ และการใช้ชีวิตประจำวันเข้าด้วยกัน โดยนักเรียนเขียนความดีที่ตนเองตั้งใจจะทำ และความชั่วที่จะไม่ทำอีกต่อไปค่ะ ประกอบเป็นต้นไม้แห่งความดี เป็นสัญลักษณ์ที่คอยย้ำเตือนให้ทุกคนทำความดีต่อไป และภายหลังจบโครงการน้องๆนักเรียนทุกคน ต่างประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ ซึ่งถือเป็นธรรมะที่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะกับการเรียนค่ะ